อันนี้เสื้อสามารถนะ ครับเสื้อสามารถนะครับ ครับต่อไปนะครับคุณทวีทรัพย์ศรียางนอกครับ เดี๋ยวค่อยผลิตเสื้อ ติดโลโก้อีกทีหนึ่งนะครับ
พี่นัทไปตัดต่อเอานะ อืม
ต่อไปคุณทัศน์วสุนะครับทัศน์เดชานภักดิ์นะครับ อ่านถูกนะฮะ ครับท่านต่อไปนะครับคุณ ภัทรศักดิ์นาถดินาถนะครับพวงบุรี ครับ ท่านต่อไปนะครับคุณพิชิตบุพศิริครับ อันนี้ ให้กับหัวหน้าชุดก่อนนะครับหัวหน้าชุดนะฮะต่อไปก็คือคุณพยอมเกษามูลครับต่อไปครับ แล้วก็คุณราตรีอยู่ภักดีครับ ครับต่อไปคุณสิริลักษณ์อยู่ภักดีครับ ครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมทีเดียวนะครับต่อไปคุณกาญจนาสิงห์ซอม แล้วก็คุณวรรณภาวงคำดีครับ ครับต่อไปครับคุณ บุญเรือนขมโนนะครับ ครับท่านต่อไปนะครับคุณสุภาพรเหลาภาครับ ครับท่านต่อไปนะครับคุณสิริศักดิ์พรหมสาขัน ครับท่านต่อไปนะครับคุณอุดมโนนสายครับ ครับต่อไปครับคุณราเชนสง่างามครับ
โอเค
คนที่รับเสื้อไปใส่เลยนะใส่เลย
สวัสดีครับผม นั่นหนึ่งครับครับผมนั่นหนึ่งครับโอเค
หนูไม่คัดเลยนะพี่นัท เอาไปตัดเอานะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับเสื้อทุกท่านนะครับ เป็น
6 ปีครับ เบอร์โทรผมนะครับจดไปด้วย 081 ก็เคยเป็นเหมือนพี่มาก่อน จิตอาสาแล้วถึงจะมาเป็นสื่อสารมวลชน ผมเป็นสตริงเกอร์ผู้สื่อข่าวทีวี สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 แล้วเคยทำสถานีโทรทัศน์ 3579 เยอะแยะเป็นผู้สื่อข่าวเดลินิว แนวหน้าหนังสือพิมพ์ก้าวหน้า แล้วเป็นที่ปรึกษา องค์กรสื่อสารมวลชนมากมาย นะ 199.25 เมกะเฮิรตซ์ของกองทัพบกทั่วประเทศ และ กระจายผมมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของสถานีวิทยุโทรทัศน์เอง ได้ผ่านการอบรมสัมมนามาประมาณไม่ต่ำกว่า300 ครั้ง ตั้งข่าว จึงได้สร้างสโลแกนตัวเองไว้ว่า สื่อแห่งความเที่ยงตรง มั่นคงแห่งความยุติธรรม ดังนั้นสื่อสารมวลชนทั่วประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมาย ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่รับความสงบนะครับอันนั้นเราคง ต้องแยกแยะ มีสื่อสารทางต่างประเทศเข้ามาวุ่นวายก่ายกองหมด
หนึ่ง สอง สาม
ช่วย